หนองบัวแดงนะครับมันเป็นที่มีลำสะพุงแล้วก็ลำซี แล้วก็ไหลทิ่มไปซื่อๆโดยว่าบ่ได้เอาน้ำสะพุงน่ะ น้ำซีเนี่ยขึ้นมาใส่ แล้วก็ทั้งเกษตรกร อำเภอหนองบัวแดงเนี่ย ก็รอแต่น้ำฝนอย่างเดียว เวลาฝนตกมา น้ำก็หลาย แต่บ่สามารถที่กักเก็บน้ำไว้ทำการเกษตรทำอุปโภคบริโภคได้
ค่าแรงก็แรงจัดนะบ่เป็นการเกษตรนี่คือทำพวก ข้าวพวกอ้อย นะครับนี่ก็คือการขาดน้ำ แล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านนายอำเภอเพิ่นก็เข้ามาดูแลนะครับเป็นฝายกันน้ำชะลอน้ำ
แม้ว่าคนหนองบัวแดงจะพยายามแก้ไขปัญหาของเขาเองในหลากหลายวิธี การสร้างฝายมีชีวิต การสร้างฝายยางรถยนต์ การสร้างฝายในลักษณะของเทคโนโลยีของ ชลประทาน ที่เขาสามารถทำเองได้
ตอนนี้ที่อำเภอหนองบัวแดงมีทั้งหมด115ฝายครับเป็นฝายมีชีวิตครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำครับที่เราตัดมาเนี่ยก็เป็นไม้ไผ่เป็นๆอยู่ทีนี้เราเอามาตอกลงมาเนี่ยคือให้เขาติดครับฝายนี้ก็จะมีชีวิตขึ้นมาครับก็คือให้ธรรมชาติเขาดูแลตัวของเขาเองครับ
แล้วก็ผู้ใดบ่ได้ไปเพิ่นก็ออกเงินผู้ละ100 200ซื้ออาหารการกินกันคนที่ไปเพิ่นก็ซอยทั้งกำลังเงินกำลังแรงกายเนี่ยค่ะ
เรามาช่วยกันด้วยใจครับตอนที่เรามาทำเนี่ยเราก็จะห่อข้าวมากินกันเองฮะโดยที่ ไม่มีค่าจ้างให้
วันนี้นะคะเราพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเป็นฝายหินทิ้งนะคะฝายมีชีวิตนะคะโดยกิจกรรมก็คือว่ามีการโยนหินนะคะลงลำคลองสะพุงนะคะเพื่อที่จะกั้นน้ำนะคะ
ฝายนี้เป็นฝายขยะครับ หรือเขาเรียกอีกภาษาหนึ่งว่าฝายยางครับฝายยางรถยนต์ซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยยางรถยนต์มันเยอะคิดค้นขึ้นมาว่าจะเอายางรถยนต์มาทำเป็นฝาย หลังจากฝายเสร็จแล้วเราก็1นะครับเราได้ฝาย นะครับ2เราได้น้ำนะครับ3เราได้คนนะครับคือเราได้คนมามีส่วนร่วมในการทำฝาย
รู้สึกดีใจค่ะเพราะพ่อแม่หนูเป็นชาวนาค่ะต้องใช้ น้ำในการทำนาค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ตรงนี้นะ เพราะว่าคนเรานี่มันก็ต้อง พึ่งต้นไม้ ต้นไม้ก็ต้องพึ่งคนเหมือนกัน
เราเคยมีบทกลอนสั้นๆอยู่บทหนึ่งซึ่งคนหนองบัวแดงเขาเขียนเขาเองว่า ชีวิตคนต้นน้ำเป็นเหมือนยามรักษาป่าปกป้องมวลพฤกษาเพื่อประชาได้ร่มเย็น ต้นน้ำแต่ขาดน้ำทั่วเขตคามเริ่มทุกข์เข็นเนื่องเพราะความจำเป็นเราอยากเห็นอ่างเก็บน้ำลำสะพุงเพราะนั้นเขาต้องการ ภาชนะใบใหญ่ๆที่เก็บน้ำไว้ให้เขา อ่างเก็บน้ำลำสะพุงจึงเป็นคำตอบ มีความจำเป็นแล้วที่จะต้องเดินตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้ ติดตามแล้วก็ อนุมัติเรื่องนี้ใช้เวลาเพียง1 ปีกับ 8 เดือนเท่านั้นเอง
วันนี้ก็โครงการนี้ถือเป็นโครงการใหญ่ ที่มีโครงการเกิน 1,000 ล้าน นะถือว่าเป็นโครงการใหญ่นะต้องผ่านคณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ต้องหาวิธีการที่จะทำให้ได้เพื่อจะเอาเข้าครม.ให้ได้ไม่งั้นครม.อนุมัติไม่ได้ไม่ใช่ตามใจคนโน้นคนนี้เป็นอย่างนั้นไม่ได้มันต้องมีพื้นฐานมีหลักการวิชาการ นะมีความมือประชาชนความเห็นประชาชนแล้วที่โครงการหนึ่งที่มันเกิดได้วันนี้เพราะว่าประชาชน นะประชาชนเป็นหลัก
ชาวหนองแวงดีใจ เป็นที่สุด ท่านนายกประยุทธ์มาเยือนถิ่น ให้สร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ดื่มกิน องค์ภูมินทร์ยิ่งล้ำน้ำพระทัย ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจเมตตา ตามโครงการพระราชาดำริไว้ หนองบัวแดงพ้นแล้งแค้นแสนสุขใจ มีอ่างใหญ่ไว้เก็บน้ำลำสะพุง
จุดประสงค์ของกลอนนี้ก็คือว่า นึกถึงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นะครับ พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ มีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุง นะครับ ซึ่งเรารอคอยมา เป็นเวลานานนะครับ ตั้งแต่ปี 2526
อ่างเก็บน้ำลำสะพุงเนี่ยยังมีคุณูปการต่อจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดอื่นๆโดยรวมด้วย เนื่องจาก แม่น้ำชีและแม่น้ำสาขาเนี่ยเป็นต้นน้ำของน้ำชี ที่หล่อเลี้ยงคนภาคอีสานครึ่งภาคเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำต่อไปเรื่องภาวะการขาดแคลนน้ำของคนหนองบัวแดงก็จะหมดไป
บ่มีนายอำเภอคนไหนหรอกครับที่พาพี่น้อง ต่อสู้คือนายอำเภอสาครครับจนว่าได้โครงการนี้มาเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ดีใจกับพี่น้องชาวอำเภอหนองบัวแดงค่ะที่จะได้น้ำได้หยังใช้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัว ของเขาที่บ่ทอดถิ่มประชาชนนะคะ
ที่เราทำมาทุกวันนี้นะครับทุกฝ่ายนะครับก็ได้แรงดลบันดาลใจจากท่านครับ
ในชีวิตเกิดมาเป็นคนไทยของพระบาทเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ที่ให้ทุกอย่างมีอยู่มีกินมีพอมีใช้
คือมนุษย์ในโลกนี้ถ้าดูคนเก่งคนที่เป็นอัจฉริยะในโลกนะต้องยกพระองค์ท่านไว้เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น เป็นคุณูปการ เป็นบุญคุณ ต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านอย่างใหญ่หลวงมาก